สบายดีพี่น้องป้องไปสุึนมานี่มาพกับสงในนงมันน้ำเหนี่สาพี่น้องมาตำมีน่อมาตัเลยออมันทนีวโแบบหดเมี่ยวนตคแซ่บเนี่ยพี่น้ออันนีตองบะมีน่ตองเลยอันนีตองมเมี่ยวนะร่กับยกกนะใ่น้ำมันนะ ใ้ขาต้นหนีขาต้นนีขาบอกขาต้นนีกินบดอบดมัน้จะออันนี้มันันนี้มเียมหานัอขาอาตนนก็ได้สีดำได้ขาอาตนีแกได้ขาอาตนนก็ด้มาขาเอานาก็ได้ ้วดไข่จองไม่เออในจองทำแมนนี่จ้มีน้ำแมกับลงงนาลงดังอพี่หนอเอ้ยต้องเอาเพงเสียดายแม่ยัวเองว่นใดใส่ร้ายว่นใดใส่ร้ายเนาะนี่นะใส่รายกัเด็กเกินบหอ๋อจะตาบ่รีพพี่นอ ซอนพอไข่ด <legislation> ้วยนะไข่กระตุกจนน่าหลงกระตกจนไข่ไม่ดูสีหอมนะพี่น่อโอ้ยหอมหอมหอมคนตกกยู่หันตกกับบ่อแห้งสิ่งจะเฮ้ยตเ๊กแก่ต้องอมืนะงอมาอนะ เอาข้างบน้าหมอาหฮู้หอนหอหอนงาแตงงาแตเงาแตนเงาแตกเงาแตนเอาบนาไหมนจอน้าข่เมงาไปตางเหรใช่หรืุกน้นล้นะขยเอาเล่อกี้กันเลยสบายดีสบายดีสบาย 3ามหอแต่ว่าพักได้หลายๆเตรีนั้นหนึ่งพักอใส่มือเอาพอนุญาใส่มือเลยทุกคนอากปากปากปากนอาใส่มือด้อเออต้องตายก็ใส่มือด้หอบวเพ็ดพ่อแม่พี่น้องเด็กๆกินน้ำเด็กบเพ็ดเนาะมแม่เอาถั่วจานมาตีไม่เหตัก่ห

บ่าได้เป็นไซส์ตำม,มีชุดลูกกินไข่น้ำๆพี่น้ำไขส่สภาพไข่โอ้ลวกอันนี้วดนะลวกแล้วพลวเมื่อวานไปฉักวัคซีนมาฉักวัคซีนเนาะอาการกัน ซักซิวันอะไรแต่ป้าก่อนไปซักเหมืนก็เมื่อยเมื่อยอยู่แล้วย่านห่อนน่นหนาเอิกแสีบหนาเอิกมามันอกล่าวเสียบหนาเอิกแต่ว่าอาการของโควิดอันเอามาแม่ซักวัคซีนอาการมันจะวันไหนไหนปวดหัวเล็กหน่อยเนาะปวนหัวหน่อยนึง มา,าหารนี่หานนี่แอันบูกสีสับ้่บังบังบังจะเอาลูกชีน้ำเอาอนีบ่พักาาได้ค่เด็กเก่อนเอย,เยอ,อันนี้ก่อนอ้เดกอยากกินน้ำใส่พักได้หลายเลูกเียนตันนิด ขออนุญาตบัตรคำใส่มือ,อ,อยิมบ๊อบเพ้รเป็นแฟกฉาบทอก่อนที่ไปซักยากะยาแล้วหายใจกะบ๊บปกปติห,หายใจกะบ๊บปกติ เจ็บทอ้องเจ็บทอ้องเป็นน้ำโควิดหรือว่าเป็นน้ำเอียงจังจะเจ็บทอ้องนะเนาะแต่ว่ากิดกระเพาะก้อนที่ไปกิดเจ็บหน้าอึกเนาะแสบแสวหน้าอึกคขึ้นว่าอาการของมัน่อาาอออนอ,อ,อาการของโควิดหรือนะว่าเนี่ยนะเอออาการของอันเวลาเราสั่วัคซีนมานะจักสิวันเนี่ยนะถ้าเราปวดหัวกับปวดก้อนหน้านั่นเพราะว่าอันไขมันขึ้นขึ้นก็ขึ้นบ่าลายดอกก็อืม ช่องลอยปลายช่องลอยซาปลายซากอ่อนในห้ากับเมือที่อมที่ช่องาเมืองเหมือที่ซ้มที่สี่เป็นนั่นแหละเนแต่อันบางลงเอ่อบางคนพิ่นลงอันล่งอันนนอกาซักวัคซีนมาแหละเป็นพื้นแผล อันนี้พังเบ่งน้ำกันเนาะไปตีนติหลายพันหยาดหลาย,ย,ายพัพนหยาดหลายอยาดนี่แต่พักมากพักมีวันหล่แบบสามห่อบวนกันเดียวเนี่ยม,มาดืนน้ำกันเด้อ ดำม,มีวมันไหนไปใส่เมื่อบานกันก็จะกับพันดําแหลวตรงหน้าน,นอยังอยู่นองยังพันแหลวอยู่บะบะเดเมื่อเอาวัานเช้าวัานทีดก่อนเชิเสียออกไปอาบวงไม่แมนนะหมดหมดอะไร เดี๋ยวคอยฝาแยเฝาแยมคอคฝาเสียบอะ้ยขนมตามเพรกับเด็กๆกินบ่ได้ใจหามากะเบิดบ่เบิ่ดเนรอกินเบิดเอ้ากินเบิดเอ้ตักไปเด้อ แง่เขาเด็กๆต่างหากมันแย่กันใครเขาดิกกินใครเขาดิ ดีเนาะเห็ดยัง,งแมตะแบดอีขาวกวดไขม่านมากเขาจับกับหายกินยาแต่ว่า,าแต่ว่าบ้าน่า้กินเฮ็ดกอนแบ่จะน้ำเฮ็ดดี่ขาวคิดว่าอัน,นสิไปซักวัคซีนอีกแหละบ้าสีกินซ่าเอาเนาะขาลุงเนาะถ้าต้องแบีเดินี่ตัวคนผิว มี่้วมากินนะอาสิเวิรบ์บอกว่าพี่น้องมันใส่พักจนเป็นเถิงหนานมนจาจากตัดพัก,กพักบงพักบงซื้อหาพันกีบมาบ้านกิบตะเภาขึ้นเหมือนในเนาะบ้า,บานตะแหลงอาพันกีบซื้อในมันาหาพัน mời kếp này kếp lại, lại thừa lần nó cái phun khỉ cay cái phun khỉ cay khát đéo ngam khát đéo ngam kếp mưa bản này ôi oh. bàn này bè bà cả măng quần ไข่กับมลดูกกอก ชอบกินเนี้อริ่มกันหลายผสมไา่กรสร์กรเล่นตางดกระดาดินฟุ้งๆไข่แนเด้วยขอขอใจบ๊ายบายกินต่อนะคะกินแซ่บๆกินกระขัก